สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับเราสองสามคนวันนี้
สามคนนะครับ
<laughs> ท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกันในช่วงสาวดีๆ
รีวิวครับ
และวันนี้เราอยู่กับ AKG Lyra กันอีกครั้งครับท่านผู้ชม เราเคยรีวิวกันไปแล้วใช่ไหมครับพี่เทพ
ถูกต้องครับ
วันนี้ผมตั้งชื่อคลิปว่า AKG Lyra on Mobile เพราะว่าวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ เราใช้ไมค์ AKG Lyra และโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวในการบันทึก
อืม ง่าย
ถูกต้องเลยท่านผู้ชม
ครับ
AKG Lyra สามารถ work นะครับ ผ่าน Android device นะครับ หรือ iOS device ก็ได้นะฮะ
อื
iPad iPhone Tablet ต่างๆ
ม
นะครับ
ครับผม
สามารถนำมาใช้งานได้ง่ายๆเลยท่านผู้ชม วันนี้เราใช้อุปกรณ์แค่ สาม ชิ้นแล้วกัน มีไมค์ AKG Lyra โทรศัพท์มือถือของผมท่านผู้ชมสำหรับบันทึกเสียงนี่นะครับนี่
อือฮึ
ใช้โปรแกรมบันทึกธรรมดาธรรมดาเลยฮะ
อืม
Recording เข้าไป
ครับ
นะฮะและผมใช้หูฟังในมอนิเตอร์ท่านผู้ชม
อืม
แน่นอน AKG ก็เป็น Zero Latency
โอ้ ยังไงครับตัวนี้
ก็คือไม่มีอาการหน่วงเลยสามารถมอนิเตอร์เสียงได้ทันที
โอ้ ดีครับจุดเด่น
นะลองแล้วก็ได้ยินได้ทันทีทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมน้ำหนักเสียงได้ดีเลย
ครับผม
และในการเชื่อมต่อในวันนี้เนี่ยไม่ต้องการสายไฟเลยนะ
อืม
ใช้ไฟจากมือถือ
ครับ
และในการบันทึกครับท่านผู้ชมครับ ผมใช้โหมดนะฮะที่เรียกว่า Tight Stereo ฮะเราจะเก็บเสียงในกีตาร์อยู่ทางนี้นะ
อืม
เสียงร้องอยู่ทางนี้พี่เทพนั่งตรงกลางเป็นเป็นคอรัส
อ๋อซ้ายขวา อะไรเงี้ย ครับผม
และในการเชื่อมต่อท่านผู้ชมผมโชว์ให้ดูง่ายนิดเดียว ใช้เพียงแค่ ยู เอส บี Type C เพียงเส้นเดียว เป็น ยู เอส บี Type C ทั้งสองฝั่งนะฮะ
ครับผม
เนี่ยก็คือผ่านโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Lyra ในส่วนของหูฟังนะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหาหูฟังทั่วๆไปมาใช้งานได้เลย
ครับผม
อันนี้ผมหยิบมาเป็นมอนิเตอร์
แบบมอนิเตอร์
อ่าก็ชัดหน่อยนะฮะ
เพราะว่าต้องการความเที่ยงตรงนั่นเองนะครับ
ถูกต้องเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้ววันนี้เราก็เลยมา cover เพลงให้ฟังนะเพลงแก้มน้องนางน้องแดงกว่าใคร
ครับผม ครับ
นะฮะ ก็จะมีบรรยากาศนะฮะรอบๆเข้ามานะ
อืม
ก็จะมีเสียงรถเสียง <laughs> เนี่ย
อะไรบ้างใช่ครับ
บริเวณรอบๆ เสียงนกก็มานะเมื่อกี้ได้ยิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ และในตอนที่เรากำลังคุยกับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเปลี่ยนโหมดการบันทึกนะครับ ผมใช้เป็นโหมดที่เรียกว่า Front and Back นะ ครับ
Front and back
ก็จะได้เก็บเสียงพี่เทพด้วยนะ อันนี้หันหน้าเข้ากล้องให้เห็น
ด้านหน้าด้านหลัง อืม
ใช่ท่านผู้ชมครับ มันสะดวกมาก ๆ เลยเพราะว่าเราสามารถมอนิเตอร์หูฟังได้ มีvolume ปรับหูฟัง ปรับ gain ไมโครโฟน ปรับ pattern รูปแบบการรับเสียง
ครับผม
แล้ววันนี้เป็นอีกครั้งที่ AKG Lyra เอามาใช้งานจริงนอกสถานที่
ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้มีเสียงมีเสียงลมเข้านะ
ใช่ครับก็เนี่ยธรรมชาติเลย
อ่าแต่ว่า เราใช้กันแบบ outdoor เลยจริงๆครับผมว่าเอามา
เอาต์ดอร์
indoor สักนิดนึงก็ก็โอเค outdoor ก็ควบคุมเรื่อง
อือฮึ
gain ให้ดีครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับในส่วนของเสียงจาก AKG Lyra ที่ท่านผู้ชมกำลังได้ยินนี่แหละครับผมกำลังบันทึกกันสดๆเลยผมรู้สึกว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยเขาก็มีการ
ครับ
อี คิว ให้ในระดับหนึ่งนะ
ครับผม
ผมมองว่าเมื่อเราเอามาใช้งานกับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไป process หรือเข้าโปรแกรมตัดต่อได้ทันทีเสียงนี่คือเขาทำมาดีในระดับหนึ่งแล้วแน่นอนว่ายุคนี้ฮะใครเร็วเป็นต่อ
เร็วง่ายนะครับ
เร็วง่ายและสะดวกเนี่ยระบบ plug and play สุดๆเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
ทำงานเพลงทำงานบันทึกเสียงสัมภาษณ์ interview อะไรอย่างเงี้ย
อา ได้
บันทึกเสียงปั๊บเข้ามือถือทันทีตัดต่อในมือถือได้ทันทีนะ
ครับผม สะดวกมาก
อ่ะอัปโหลดเลยใครเร็วก็เป็นที่หนึ่งนาทีนี้
ครับผม อืม
นะฮะท่านผู้ชมครับก็วันนี้เอามาทดลองกันให้ดูแบบเห็นภาพฮะโทรศัพท์ที่ผมใช้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมผมใช้เป็น Android นะเราใช้โปรแกรมบันทึกทั่วๆไปของเขานะครับ Android ใช้สาย ยู เอส บี เส้นเดียว
อืม
สาย ยู เอส บี Type C to Type C เนี่ยไม่ได้มีมาให้ในชุดนะฮะต้องหาซื้อเพิ่มนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้
ครับผม
iOS กับ AKG Lyra แบบ mobile แบบผมเนี่ยนะก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงเขาต้องเพิ่มตัว Switch Hub เข้ามา
ครับ
เอา Switch Hub เป็นตัวเชื่อมจะทำให้สามารถใช้งานได้
อืม ผมว่ามันตอบโจทย์นะ มันง่าย แล้วก็คล่องตัวมากครับ
ใช่นะเราถึงหิ้วขึ้นมาบนดาดฟ้าเนี่ยแป๊บเดียวติดตั้งกันแป๊บเดียวเอง
อืม
แล้วน้องพีคิดว่าไงครับตัวนี้
เหมาะเลยครับใช้งานได้หลายอย่างแล้วก็ครอบคลุมสำหรับเอ่อคนที่ทำงานด้านนี้
ใช่ยุคนี้เนาะ
ครบวงจรเลยครับ
ผมว่าผมพกไปตัวเดียวอะไปทำงานนอกสถานที่นะ
ครับ ใช่
ตัวใหญ่หน่อยแต่ว่าโอ้โหเสียงไวมากอะ
ก็ไหวนะ ใส่กระโปรงกระเป๋าไปนะ ประมาณเนี้ย
น่าใช่นะครับผม
ก็นะครับ ติดตามพวกเรานะครับสำหรับการรีวิวการอัปเดต หรือจะมา cover เพลงแบบนี้ได้นะครับ ที่ sounddd dot shop นะครับ หรือว่าจะคลิก sounddd dot shop นะเพื่อชมฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับ พร้อมกับ Product อื่นๆนะครับ
ในเว็บของเรา
ในเว็บของเราได้นะครับ
ครับผมอ่ะ
ก็นะครับมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยนะครับ ก็ใต้คลิปนะพวกเรายินดีนะครับ
ได้เลย
ตอบคำถามนะครับ ยินดีมากนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนหน้าผาสุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง